เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณต่ายครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณต่ายเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยย้อนกลับไปไม่นานนะหกเดือนที่แล้วเอง เหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณต่ายเขาเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ แล้วก็เป็นช่วงที่ใกล้จะจบแล้วด้วย เธอเล่าให้ผมฟังครับถึงชีวิตส่วนตัวของการเป็นนักศึกษาธรรมดาทั่วไปที่เรียนอยู่ในคณะนิติศาสตร์ ในช่วงนั้นครับคุณต่ายเธอบอกว่ามันเป็นช่วงที่เรียนแล้วก็สอบค่อนข้างหนัก ทำให้ในหลายๆครั้งตัวเธอเองต้องขลุกตัวอยู่กับเพื่อนๆในห้องสมุด จนดึกดื่นแล้วก็บางทีก็มีสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนบ้าง แล้วแต่นะครับว่าในวันรุ่งขึ้นต้องสอบอะไรหรือว่าต้องติวอะไรกับเพื่อน แต่ด้วยความที่คุณต่ายเธออยู่หอพักนอกมหาลัย นอกมหาลัยแต่ไม่ไกลจากตัวมหาลัยมากนะครับ เธอเลยไม่มีปัญหาเรื่องของการเดินทางหรือว่าเวลาที่จะต้องกลับหอดึกเท่าไหร่นัก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ หอนอนของเธอเนี่ยจะเป็นหอหญิงล้วนครับค่อนข้างจะเงียบด้วย คนพลุกพล่านไม่ค่อยมีเท่าไหร่นัก คนที่อาศัยที่นี่ก็จะเป็นนักศึกษาเท่านั้น และตัวคุณต่ายเองเธอก็พักอยู่ที่ชั้นสี่ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของหอพัก เป็นห้องติดบันไดทางฝั่งซ้าย แล้วก็ติดอยู่กับห้องข้างๆทางฝั่งขวา เธอเล่าให้ผมฟังว่าเธออยู่ที่หอพักแห่งนี้แล้วก็ห้องพักห้องนี้มาตั้งแต่สมัยเข้าเรียนมหาลัยใหม่ๆ นั่นมันก็เท่ากับว่า คุณต่ายเธอจะคุ้นเคยกับป้าเจ้าของหอแล้วก็คนที่พักอาศัยที่เห็นหน้าเห็นตากันอยู่บ่อยๆเป็นอย่างดี ซึ่งไอ้เรื่องน่าแปลกมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณต่ายเธอบอกว่าถึงเธอจะอยู่หอพักแห่งนี้มานานแล้ว แต่ว่าไอ้ห้องพักข้างๆเธอเธอไม่ค่อยเห็นมีคนมาพักอยู่สักเท่าไหร่ โดยที่ชั้นสี่ของหอพักแห่งนี้ครับจะมีคนมาอยู่แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน มีคนมาอยู่มาได้แป๊บๆหนึ่งก็ออกไป ครั้งล่าสุดที่คุณต่ายเธอเห็นนะครับจะเป็นนักศึกษาที่มาพักอยู่คนเดียวแล้วก็อยู่ได้อาทิตย์เดียวด้วย หลังจากนั้นเธอก็ไม่มาที่ห้องอีกเลย ซึ่งจากการที่คุณต่ายเธอไม่เห็นไม่ได้ยินนั่นแหละเธอก็คิดว่าน่าจะย้ายออกไปแล้วมั้ง และถึงอย่างนั้นก็เถอะครับตัวเธอเองก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ เพราะว่ามันดีซะอีกที่ไม่ต้องมาคอยปวดหัวกับเสียงข้างห้องหรือไม่ต้องมาคอยเกรงใจใครมากเวลาที่ตัวเองทำเสียงดัง จนกระทั่งวันหนึ่งในวันนั้นครับมันเป็นวันที่คุณต่ายอยู่อ่านหนังสือที่ห้องสมุดของคณะจนดึก แล้วก็กลับมาถึงหอพักเกือบตีหนึ่งได้ ตอนที่เธอเดินกลับหอพักเธอก็เดินกลับตามปกติเหมือนทุกวัน ค่อยๆเดินขึ้นบันไดพลางเสียบหูฟังฟังเพลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อเธอเดินมาถึงชั้นสี่ จู่ๆคุณต่ายเธอดันได้ยินเป็นเสียงแทรกเข้ามาในหูฟังในขณะที่เธอกำลังฟังเพลงอยู่ เสียงที่ได้ยินมันเป็นเสียงผิวปาก เสียงนั้นเนี่ยมันโดดแทรกเพลงขึ้นมาจนคุณต่ายเองเธอตกใจ และพอตกใจเธอก็เลยถอดหูฟังออก แล้วก็พยายามหยุดชะงักเงี่ยหูฟังดูดีๆ ในตอนนั้นนั่นแหละ ความรู้สึกของเธอมันก็เลยเริ่มถาโถมเข้ามาแล้วก็เริ่มรู้สึกกลัว ตัวเธอเองเลยรีบปิดเพลง เก็บหูฟังแล้วก็เดินดิ่งตรงไปยังห้องพักของตัวเองให้เร็วที่สุด จนกระทั่งเธอเดินมาถึงหน้าห้อง คุณต่ายเธอดันสังเกตเห็นได้ว่าที่พื้นด้านหน้าห้องของเธอเนี่ย มันมีกองกระจุกเส้นผมของผู้หญิงสีดำยาวม้วนขดอยู่เป็นก้อนใหญ่ๆเลย คือเหมือนกับมีคนมาตัดผมอยู่หน้าห้องเธอนั่นแหละ พร้อมกับมันเหมือนกับมีคราบคราบผงผงดำดำหรือไม่ก็เศษเล็บกองอยู่หน้าห้องด้วย ทันทีที่เห็นแบบนั้นครับ ด้วยความที่คุณต่ายเองเธอเป็นคนรักความสะอาด พอเห็นปุ๊บเธอก็หงุดหงิด คือไม่รู้แหละว่ากองขยะหน้าขยะแขยงแบบนี้เป็นของใคร และเธอก็มั่นใจด้วยว่าไม่ใช่ของเธอเอง คุณต่ายเธอบอกว่าเธอดูดฝุ่นที่ห้องทุกวันนะครับ แล้วก็ไม่มีเศษผมตกอยู่เป็นกระจุกแบบนี้แน่นอน และเพราะแบบนั้น เธอก็เลยพยายามมองหาต้นตอของขยะกองนี้ พยายามมองดูไปรอบๆ แล้วก็เหลือบไปดูที่ห้องข้างๆ คุณต่ายเธอดันเห็นว่าที่ห้องข้างๆมันมีไฟเปิดอยู่ในห้อง คือเห็นเป็นแสงสลัวๆนะครับ ลอดออกมาจากใต้ประตู ในวินาทีนั้นนั่นแหละ เธอก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ห้องข้างๆละมั้ง แน่นอนแหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะงั้นครับ เธอก็เลยเดินกลับไปที่ห้องตัวเอง ก่อนจะไปหยิบไม้กวาดในห้องตัวเองมา แล้วก็เอามาตักผงที่ว่านี้ที่หน้าห้องนั่นแหละ ตักมากองเอาไว้ที่หน้าห้องข้างๆห้องนั้น พร้อมกับเขียนโน้ตติดเอาไว้ตรงที่ตักผงด้วย ว่ารบกวนรักษาความสะอาด ไม่กวาดเศษขยะออกมากองนอกห้องด้วยนะคะ มันปลิวมาห้องคนอื่น ซึ่งหลังจากนั้นครับ หลังจากเขียนโน้ตข้อความโกยขยะไปไว้ห้องข้างๆเรียบร้อยแล้ว ตัวเธอเองก็กลับมาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ปิดไฟเตรียมเข้านอน ซึ่งในจังหวะที่คุณต่ายเธอปิดไฟแล้วก็กำลังล้มตัวนอนบนเตียงนั่นแหละ จู่ๆเธอดันได้ยินเป็นเสียงกระแทกกำแพงเสียงดังตึงตังมาจากห้องข้างๆ ไอ้เสียงเนี้ยมันดังอยู่ สองสาม ครั้งนะครับ แล้วก็เงียบไป ซึ่งคุณต่ายเองเธอก็คิดในใจ ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีที่อยู่ที่นี่เลย ที่ได้เจอกับคนที่พักอาศัยห้องข้างๆที่ดูเหมือนจะมีปัญหากับเธอแบบนี้ ในตอนนั้นน่ะนะครับ หงุดหงิดเนี่ยหงุดหงิดละ ก่อนที่สายตาของเธอจะเหลือบไปเห็นที่ใต้ประตูห้องพักของเธอ ว่ามันเหมือนกับมีเงาของขาคนคู่หนึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้าประตู ไอ้วินาทีนั้นนั่นแหละครับ คุณต่ายเธอขนลุกซู่ขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล แล้วก็รู้สึกกลัวด้วยว่าเงาหน้าห้องนั้นมันแปลกๆยังไงชอบกล ท้ายที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจ เดินตรงไปที่ประตูห้อง ก่อนจะเอาหูแนบที่ประตูแล้วก็ฟัง เธอพยายามทำตัวให้เงียบที่สุดนะครับ ก่อนจะได้ยินเป็นเสียงผิวปากดังแว่วออกมาจากหน้าประตูห้องเธอ ในตอนนั้นครับคุณผู้ฟัง มันทั้งอยากรู้แล้วก็กลัวไปในตัวนะ อยากจะรู้แต่ก็ไม่กล้าเปิดประตูออกไปหรอก เธอก็เลยใช้วิธีค่อยๆก้มหน้าลงไปแล้วก็คุกเข่าลงไปนั่งกับพื้น แล้วก็ส่องสายตามองลอดออกไปด้านนอกผ่านช่องใต้ประตูห้อง ซึ่งทันทีที่คุณต่ายมองลอดออกไปนั่นแหละ แทนที่เธอจะเห็นเป็นขาคู่หนึ่งของใครบางคนเหมือนก่อนหน้านี้ มันไม่ใช่เลย เพราะว่ามันดันกลับกลายเป็นใบหน้าของใครบางคน กับสายตาคู่หนึ่งที่มีดวงตาขาวโพลน พร้อมกับมีจุดสีดำเล็กๆอยู่ตรงกลาง คือมันไม่เหมือนลูกตาของคนปกติ พร้อมกับปากที่มันขยับไปมา แล้วก็ผิวปากใส่หน้าคุณต่ายต่อหน้าต่อตา จากภาพที่เธอเห็นนี้เนี่ยแหละครับ มันทำให้คุณต่ายพังงะถอยหลังลงไปกองกับพื้น แล้วก็ตัวสั่นด้วยความกลัว เธอไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่อยู่หน้าห้องเธอตอนนั้นมันเป็นคนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ หรือถ้าเป็นคนมันต้องเป็นคนโรคจิตอย่างแน่นอน ถ้าเป็นผู้ชายโรคจิตมันจะเข้ามาในหอพักหญิงได้ยังไง หรือถ้ามันเป็นผู้หญิงโรคจิต ทำไมต้องโรคจิตด้วย หรือว่ามันเป็นห้องข้างๆที่โรคจิต คือความคิดในตอนนั้นนะครับ มันมีแต่เรื่องพวกนี้วนเวียนอยู่ในหัวจนเธอหลอนไปหมด ท้ายที่สุดเธอทำอะไรไม่ได้นะครับ เธอก็เลยได้แต่พยายามเช็คว่าเธอล็อกประตูหน้าต่างเรียบร้อยหมดหรือยัง พอตั้งสติได้เธอก็รีบวิ่งกลับไปที่เตียง แล้วก็ยกผ้าห่มคลุมโปง แล้วก็พยายามข่มตาหลับไป คุณต่ายเธอตื่นขึ้นมาในเช้าอีกวันหนึ่ง ซึ่งไอ้ภาพที่เธอเจอเมื่อคืนเนี่ยนะครับ มันก็ยังคงติดตาจนแทบไม่อยากออกจากห้องเลย แต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเธอต้องออกไปเรียนตามปกตินะ แล้วในตอนที่ออกมาจากห้องอะนะครับคุณผู้ฟัง ตัวเธอเองก็พยายามเหลือบมองซ้ายเหลือบมองขวา แล้วก็เห็นว่าที่ตักผงที่เธอเอาไปวางไว้หน้าห้องข้างๆอ่ะ มันหายไปจากหน้าห้องแล้ว พร้อมกับมีเศษกระดาษที่เธอเขียนโน้ตเอาไว้อะนะครับ ตกอยู่หน้าห้อง และเพราะงั้นด้วยความที่เธอเป็นคนที่รักความสะอาดอะเนาะ พอเห็นแบบนั้นเธอก็คิดว่าไอ้ห้องข้างๆมันน่าจะอ่านแล้วมั้ง เธอก็เลยจะเอาไอ้โน้ตแผ่นนั้นน่ะไปทิ้ง แต่ทันทีที่เธอหยิบกระดาษโน้ตของเธอขึ้นมา ไอ้หน้าแรกที่เธอเขียนน่ะนะครับ มันก็เป็นปกตินั่นแหละ เป็นโน้ตจากลายมือของเธอที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้เมื่อวาน แต่กลับกัน พอเธอพลิกดูด้านหลัง มันดันมีคราบสีน้ำตาลคล้ำ แล้วก็ถูกขีดเขียนเป็นคำว่าตายเอาไว้อยู่ด้านหลังด้วย เท่านั้นแหละครับ เธอตกใจมากกับสิ่งที่เห็น แล้วก็เกิดอาการหงุดหงิดหัวร้อนขึ้นมาทันที แต่ด้วยความที่ตอนนั้นมันสายแล้ว คุณต่ายเธอก็เลยทำได้เพียงแค่เดินออกมาจากหอพัก แล้วก็ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดให้เธอรู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ แต่ถึงอย่างนั้นวันนั้นทั้งวันก็กลายเป็นวันที่ค่อนข้างแย่นะครับ ไหนจะนอนไม่พอจากเรื่องเมื่อคืนไหนจะต้องมาหงุดหงิดกับกระดาษโน้ตตอนเช้าอีก จนกระทั่งเวลามันผ่านไป คุณต่ายเธอก็ไปอ่านหนังสือหลังเลิกเรียนกับเพื่อนๆที่ห้องสมุดคณะเหมือนเช่นทุกวัน จนกระทั่งเวลามันล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน พอเลิกกับเพื่อนๆครับเธอก็เดินกลับหอมา แล้วไอ้จังหวะที่เดินขึ้นบันไดหอนั่นแหละ เสียงผิวปากที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้มันก็กลับมาให้ได้ยินอีกแล้ว แล้วทันทีที่ได้ยินแบบนั้นไอ้เรื่องราวเมื่อคืนในเรื่องราวเมื่อวานมันก็แวบเข้ามาในหัว คือทำให้เธอฉุกคิดได้โดยอัตโนมัติ และเพราะแบบนั้นครับคุณต่ายเธอก็เลยรีบเดินจ้ำอ้าวขึ้นบันไดไปด้วยความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะกลัว จนกระทั่งเดินไปถึงหน้าห้องตัวเอง เธอดันเห็นว่ามันมีเศษผมกระจุกใหญ่กับเศษเล็บกองอยู่หน้าห้องอีกแล้ว และคราวนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีน้ำเหนียวเหนียวหนืดหนืดส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งอยู่ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือบรรยากาศหน้าห้องของเธอตอนนั้นโอ้โหต้องบอกว่าเหม็นมากครับคุณผู้ฟัง เหม็นมันเหมือนมีหนูตายหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนึงอ่ะคือมันฉุนมาจากไหนก็ไม่รู้ ฉุนจนมันแสบจมูกไปหมด ในตอนนั้นครับไอ้กลิ่นเหม็นก็ส่วนหนึ่งนะแต่ความหงุดหงิดและความโมโหมันชนะความกลัวได้แบบขาดลอยเลย ท้ายที่สุดคุณต่ายเธอก็เลยตัดสินใจเอาไม้ถูพื้นเอามาโกยเศษขยะหน้าห้องนั่นแหละ เอาไปกองไว้หน้าห้องข้างๆเหมือนเดิม ก่อนจะตัดสินใจทุบประตูห้องข้างๆอย่างแรงแล้วก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ว่าขอโทษนะคะออกมาคุยกันหน่อยออกมาคุยกันหน่อยเดี๋ยวนี้เลย โดยที่หลังจากนั้นครับพอคุณต่ายเธอยืนทุบประตูอยู่หน้าห้องได้นานพอสมควร จนกระทั่งห้องอื่นๆในชั้นสี่นะครับต่างเปิดประตูห้องออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พอเห็นคนเยอะขึ้นหน่อยคราวนี้เริ่มได้สติความอายมันเริ่มกลับขึ้นหน้ามา เธอก็เลยรู้ตัวครับว่าเมื่อกี้เธอหน้ามืดตามัวไปเพราะความโกรธ แล้วก็รู้สึกเกรงใจห้องคนอื่นในชั้นด้วยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ต้องมาตื่นเพราะว่าเสียงดังของเธอ และถึงอย่างนั้นครับถึงคุณต่ายเธอจะเคาะประตูห้องข้างๆแล้วก็ตะโกนโหวกเวกโวยวายเสียงดังไป แต่ห้องข้างๆเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะเปิดประตูออกมาเลยนะ ในตอนนั้นเธอก็เลยคิดว่า หรือว่าไอ้ห้องข้างๆเขาจะไม่อยู่ห้องหรือเปล่าวันนี้ และเพราะอย่างนั้นคุณต่ายเธอก็เลยเดินกลับเข้าห้องตัวเองมาแล้วก็ทิ้งไม้ถูพื้นเอาไว้หน้าห้องข้างๆนั่นแหละ เพราะว่าเธอเอาไปโกยไอ้เศษเหม็นๆไว้ที่หน้าห้องหมดแล้วจะเอากลับเข้ามาในห้องตอนนี้ก็ไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเธอก็พยายามทำใจเย็นๆเข้าไว้ไปอาบน้ำเข้านอน แล้วหลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จ คุณต่ายเธอดันได้ยินเสียงคนคุยกันพึมพำดังออกมาจากห้องข้างๆและจากที่เธอได้ยินนี้เนี่ยแหละ มันก็แสดงว่าห้องข้างๆมันมีคนอยู่ อยู่ตั้งแต่เมื่อกี้ที่คุณต่ายโวยวายที่หน้าห้องแล้ว แต่ว่าไอ้ห้องข้างๆเขาตั้งใจจะไม่เปิดประตูออกมาจริงๆหรือว่าเพื่อเลี่ยงการประทะ หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากนั้นพอคุณต่ายเธอล้มตัวนอนได้สักพักหนึ่ง ไอ้เสียงผิวปากที่เธอคุ้นเคยมันก็ดังแว่วขึ้นมาอีก ยิ่งไปกว่านั้นก็คือครั้งนี้มันมาพร้อมกับเงาใต้ประตูหน้าห้องที่ทำให้คุณต่ายเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งจากทั้งเสียงแล้วก็จากภาพที่เห็นนี้เนี่ยแหละ มันทำให้ตัวเธอเริ่มกลัว ซึ่งตอนนั้นตัวเธอเองก็ยังไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เธอเจอทั้งสองคืนน่ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับห้องข้างๆหรือเปล่า หรือไม่แน่เธออาจจะโดนแกล้งหรือไม่ก็โดนหลอกปั่นหัวเล่นให้กลัว ในตอนนั้นคุณต่ายเธอบอกว่าเธอคิดไปต่างๆนานาจนกระทั่งเธอผล็อยหลับไป คือไม่อยากจะสนใจนั่นแหละ แล้วก็มาสะดุ้งตื่นอีกทีนึงก็คือกลางดึก การสะดุ้งตื่นของเธอในครั้งนี้ครับ คุณต่ายเธอตื่นขึ้นเพราะว่าเธอได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่หน้าห้อง มันเป็นเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เป็นจังหวะ เป็นจังหวะต่อเนื่องกัน จนกระทั่งคุณต่ายเธอตื่นแล้วก็งัวเงียเดินไปเปิดประตู ทั้งๆที่ตัวเธอเองก็ยังคงสลึมสลืออยู่แบบนั้นนั่นแหละ และทันทีที่ประตูถูกเปิดออก ตัวเธอก็เหลือบไปเห็น ว่ามันเป็นใบหน้าของผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งโผล่ออกมาจากประตูห้องข้างๆ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นครับ เธอเอียงคอยื่นออกมาแล้วก็มองคุณต่ายด้วยลูกตาสีขาวโพลน โดยที่ในลูกตาของเธอมีตาดำเพียงแค่เป็นจุดเล็กๆสีดำเท่านั้น และมันก็เป็นสายตาคู่เดียวกันที่แอบมองลอดใต้ช่องประตูของห้องคุณต่ายมาเมื่อคืนไม่มีผิด โดยที่หลังจากนั้น มันก็มีเสียงผิวปากดังแว่วขึ้นมาพร้อมกับเสียงตะโกนพูดเสียงดัง ว่ากูออกมาแล้วนี่ไง โดยที่หลังจากนั้นครับไม่กี่อึดใจ ร่างของผู้หญิงที่ห้องข้างๆเธอก็กระชากประตูห้องตัวเองให้เปิดออก แล้วก็วิ่งพุ่งตรงมายังหน้าห้องของคุณต่ายทันที แต่มันก็โชคดีนะครับ เพราะว่าในเสี้ยววินาทีนั้นก่อนที่ผู้หญิงห้องข้างๆเธอจะพุ่งมาถึงหน้าห้อง คุณต่ายเธอดันมีสติ แล้วก็ปิดประตูทัน ก่อนที่เธอจะรีบล็อกประตู แล้วก็รีบวิ่งไปนอนคุมโปงอยู่ที่เตียงเหมือนเดิม เธอพยายามสวดมนต์สงบสติอารมณ์ตัวเองไปเรื่อยๆ และเธอก็มั่นใจในตอนนั้นนั่นแหละ ว่าสิ่งที่เธอเจอมันต้องไม่ใช่คนอย่างแน่นอน คือมันไม่มีมนุษย์คนไหนผิวขาวซีดแบบนั้น แล้วก็มีดวงตาดำที่เล็กกว่าเล็บนิ้วก้อยอีก มันเป็นไปไม่ได้ครับ คุณต่ายเธอบอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเธอสวดมนต์แล้วก็หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยมันคือเช้าวันเสาร์แล้วครับ เธอจำได้ว่าตอนที่เธอลืมตาตื่นขึ้นมา คือกลิ่นเหม็นมันมาจากไหนก็ไม่รู้ มันคลุ้งห้องคลุ้งแบบแสบฉุนไม่หมดเลย โดยที่หลังจากนั้นครับ ไอ้กลิ่นที่ว่านี้เนี่ย เธอก็พยายามเดินตามกลิ่นว่ามันเหม็นมาจากไหนในห้องเธอหรือเปล่า เธอเช็คไปเช็คมานะครับ แล้วก็เปิดประตูห้องออกมาก่อนจะเห็นว่าที่หน้าห้อง มันมีกองน้ำเหนียวเหนียวหนืดหนืดสีน้ำตาลส่งกลิ่นเหม็นอยู่หน้าห้อง โดยที่ไอ้น้ำที่ว่านี้เนี่ยมันก็ไหลมาจากประตูของห้องข้างๆพร้อมกับกระดาษโน้ตของเธอก่อนหน้านี้ที่เธอไม่ได้เก็บไปทิ้งนะครับ อยู่บนกองน้ำเหม็นๆนั้นด้วย ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดที่คุณต่ายเจอบวกกับไอ้เรื่องน้ำเหม็นๆกลิ่นฉุนๆที่มันได้กลิ่นคลุ้งไปทั้งชั้นตอนนั้น คือเธอคิดได้แล้วครับว่ามันต้องไม่ชอบมาพากลแน่นอน ไอ้ห้องข้างๆที่มาอยู่ใหม่เนี่ย มันต้องเป็นโรคจิตหรือไม่ก็ต้องเป็นโรคประสาทอะไรสักอย่างนึง เขาพยายามจะปั่นหัวคุณต่ายหรือไม่ก็พยายามจะทำให้คุณต่ายกลัว ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่เธอทนกลิ่นเหม็นไม่ไหวจริงๆนะครับ เธอก็เลยเดินมาหาป้าคนดูแลหอที่ชั้นล่างของตึก แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ป้าแกฟัง ซึ่งในระหว่างที่คุณต่ายเธอเล่าอยู่นะครับป้าคนดูแลหอแกก็มีสีหน้าแปลกๆคือเหมือนแกจะเชื่อนะแต่ก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อเหมือนกันคือก้ำกึ่งอะฮะคุณผู้ฟัง ก่อนที่จนท้ายที่สุดพอคุณต่ายเธอเล่าให้ฟังจนจบ ป้าแกก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง ว่าน้องต่าย ห้องข้างๆหนูน่ะก็มีคนอยู่เหมือนกันนะเป็นนักศึกษาเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่เห็นว่าลากลับบ้านไปป้าเองก็ไม่ได้เจอมาหลายวันแล้ว ถ้าหนูไม่สบายใจเดี๋ยวป้าจะติดต่อเขาให้แล้วกัน ซึ่งหลังจากคำพูดนี้ของป้าคนดูแลหอนะครับป้าแกก็ไปเอามือถือมาแล้วก็ไปหาเบอร์ของห้องข้างๆมาให้นะครับ คือพยายามโทรไปเคลียร์ให้นั่นแหละ ป้าแกบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกลงมาคุยนะครับแล้วก็ตกลงกันดูแล้วกันว่าอะไรที่มันผ่อนหนักผ่อนเบากันได้ก็ยอมยอมกันหน่อยเพราะว่าเป็นเพื่อนข้างห้องกัน แต่มันน่าแปลกตรงที่ป้าแกบอกว่าไม่ว่าป้าจะโทรยังไงเด็กผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่รับ แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย และเพราะติดต่อไม่ได้เนี่ยแหละครับคุณต่ายก็เลยบอกป้างั้นไม่เป็นไรป้าขึ้นไปดูไอ้เหม็นๆบนห้องหน่อยได้ไหม ขึ้นไปดูที่ชั้นสี่หน่อยมันเหม็นมากเหม็นอะไรก็ไม่รู้ โดยที่ไอ้น้ำเหม็นๆที่หนูได้กลิ่นน่ะมันก็ไหลออกมาจากห้องข้างๆที่มีเรื่องกับหนูเนี่ยแหละ ซึ่งหลังจากนั้นครับป้าแกก็เดินนำขึ้นบันไดไปพร้อมกับถือกุญแจห้องขึ้นไปด้วย แล้วพอไปถึงหน้าห้องป้าแกก็เอามือปิดจมูกใหญ่เลย ป้าบอกว่า กลิ่นแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าใช่กลิ่นธรรมดาแล้วมั้ง คือไม่ต้องเคาะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแล้วครับป้าก็รีบหยิบกุญแจในมือนั่นแหละไขประตูเข้าห้องไป ก่อนที่ภาพทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้ามันจะทำให้คุณต่ายกับป้าต่างช็อกไปตามๆกัน เพราะว่าไอ้กลิ่นเหม็นสาบกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งก่อนหน้านี้ มันเป็นเพราะว่าในห้องข้างๆห้องคุณต่าย มันมีร่างของนักศึกษาคนนั้นที่กำลังอืดแล้วก็ห้อยตัวอยู่กลางห้อง ซึ่งจากภาพที่คุณต่ายเห็นนี้เนี่ยแหละครับ เธอบอกว่ามันเป็นภาพที่มันน่ากลัวที่สุดในชีวิต และเธอก็จำได้แบบลืมไม่ลงเลย ในวินาทีนั้นครับ ทั้งคุณต่ายทั้งป้าคนดูแลหอต่างกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ แล้วก็ต่างคนต่างวิ่งหนีลงมาชั้นล่างของหอพักนะครับ แล้วก็ลนลานโทรหาตำรวจใหญ่เลย และมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ เพราะว่าเจ้าของร่างร่างนั้น คือนักศึกษาคนล่าสุดที่ย้ายเข้าหอมาเมื่ออาทิตย์ก่อนจริงๆ คือเหมือนกับว่าเธอตั้งใจย้ายเข้ามาแล้วก็ปลิดชีพตัวเองโดยเฉพาะเลย เพราะว่าจากสภาพของร่างอะนะครับ จากการที่ตำรวจเขาสันนิษฐานกับกู้ภัย จากประสบการณ์ของพี่ๆเขาอะนะครับ พี่เขาบอกว่าน่าจะเสียมาราวๆสองหรือไม่ก็สามวันแล้วล่ะ คือร่างมันเริ่มย่อยแล้วครับคุณผู้ฟัง เริ่มแบบเปลี่ยนสภาพไปแล้ว และถ้ามันเป็นแบบนั้น มันก็เท่ากับว่าตลอดสองวันที่ผ่านมา สิ่งที่คุณต่ายทะเลาะด้วยอยู่นั่นก็คือผีนั่นแหละ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ตัวเลย ว่าทำไมวิญญาณของผู้หญิงข้างห้องถึงต้องมากวนเธอ ทั้งๆที่คุณต่ายกับเธอก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยบาดหมางกันมาก่อน ส่วนสาเหตุและเหตุจูงใจการปลิดชีวิตตัวเองอะนะครับ เห็นป้าคนดูแลหอเขาเล่าให้ฟังว่าป้าเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ป้าทราบดีก็คือน้องผู้หญิงคนนี้เขาท้องครับ แล้วก็ไปเอาเด็กออกมาก่อนที่จะโดนทางบ้านไล่ออกจากบ้านอีก คือเหมือนกับว่าน้องเขาน่าจะเจอทางตันในชีวิตแล้วมั้ง เงินก้อนสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะมาเปิดห้องแล้วก็ห้อยตัวจากไปอะไรทำนองนั้น ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยเดานะครับคุณผู้ฟังไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันได้ โดยที่หลังจากนั้นครับ คุณต่ายเองก็ไปทำบุญให้กับวิญญาณของนักศึกษาผู้หญิงข้างห้อง และตั้งแต่รู้เรื่องนั่นแหละ ตัวเธอเองก็ไม่กล้าอยู่หอพักแห่งนี้อีกเลย คือมันประจวบเหมาะกับว่าช่วงนั้นมันช่วงสอบแล้วก็สอบหนักด้วยนะครับ คุณต่ายเธอก็เลยขอเพื่อนย้ายไปอยู่หอเพื่อนด้วยแล้วกัน ประมาณว่าอีกไม่นานก็จะสอบแล้วก็ต้องกลับบ้านกันแล้ว ไม่ได้อยู่หอหนักๆเหมือนตอนที่เรียนกันแล้ว ซึ่งเพื่อนเธอเองก็อนุญาตนะครับ เพราะว่าคุณต่ายได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟังเหมือนกัน เป็นใครใครก็ต้องช่วยเนาะ เพื่อนตัวเองเดือดร้อนมาแบบนั้น และตั้งแต่ย้ายออกมานะครับ อีกครั้งเดียวที่คุณต่ายกลับไปที่หอพักก็คือวันย้ายของออก ซึ่งไอ้วันย้ายของออกเนี่ยก็มีคุณพ่อคุณแม่มาช่วยย้ายของออกมันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ กลายเป็นว่าหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวแปลกๆของเพื่อนข้างห้องของหอพักแห่งนี้มันก็จบลง แบบที่คุณต่ายเองก็ไม่เคยเจอผีอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว เนี่ยนะคุณผู้ฟังทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะไปทะเลาะกับผี แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าข้างห้องเขาตุยไปแล้วเป็นผีไปแล้ว คุณต่ายเองเขาก็เหมือนเป็นคนรักษาความสะอาดนะ ประมาณว่านิดๆหน่อยๆอ่ะเธอไม่ชอบเลยเวลามีขยะอะไรลอยมาหน้าห้องเธอ เพราะส่วนตัวแล้วเธอเป็นคนทำความสะอาดห้องทุกวันครับ พอมาเจอขยะก็พยายามโน้ตบอกพยายามเคาะประตูบอกให้รักษาความสะอาดหน่อย แต่ท้ายที่สุดใครจะไปรู้ว่าคนที่ทำเลอะเทอะน่ะคือดวงวิญญาณ น่าเห็นใจเหมือนกันนะคุณผู้ฟังพูดถึงเห็นใจทั้งคุณต่ายเห็นใจทั้งดวงวิญญาณของน้องผู้หญิงคนนั้น คนที่เขาเลือกที่จะคิดสั้นได้ผมคิดว่าเขาคงจะเจอทางตันในชีวิตจริงๆ แล้วก็เหมือนกับหาทางออกไม่ได้นะครับเขาก็เลยตัดช่องน้อยแต่พอตัว ผมเองไม่รู้หรอกปัญหาที่เจอเขาหนักหน่วงแค่ไหน แต่อย่างน้อยที่สุดเลยผมเชื่อคำนี้เสมอนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ครับเราเองสามารถผ่านไปได้ถ้ามือเท้าเรายังครบร่างกายเรายังแข็งแรง ผมคิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันดีกว่าเสมอ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณต่าย ในชีวิตของคุณเจอเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสบ้างหรือเปล่า แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไง คอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมอ่านและตอบคุณแน่ๆทุกข้อความ อาจจะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้เร่งงานกันเต็มที่เลย อยากให้มีคลิปลงทุกวัน อาจจะคอมเมนต์ตอบช้าบ้างแต่ย้อนตอบทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ถ้าเกิดว่าคุณนั่งทำงานนานๆเหมือนผม อย่างหนึ่งที่คุณจะเป็นเหมือนผมเลยก็คืออาการของออฟฟิศซินโดรมซึ่งความลับของผมเวลาผมปวดหลังหลังจากการนั่งทำงานมานานหลายชั่วโมง สิ่งสิ่งนั้นมันก็คือไม้นวดหลังตะขอนวดหลังอันนี้ทำมาจากไม้แท้นะครับ ตัวก้านทำมาจากก้านสแตนเลส ตรงจุดกดถูกลับคม ไม่บาดหรือจิ้มหลังแน่นอน สามารถนำมาใช้กดจุดหรือนวดหลังเพื่อบรรเทาอาการปวดหลังจากออฟฟิศซินโดรมได้ แข็งแรงทนทานราคาหนึ่งแบงค์แดงมีทอน
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ